Need a wee bit of health, darlings.
อยู่ไหนนะ
New kill leader appointed.
เฮ้ย อีกที่หนึ่ง
Care package being delivered.
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่กับ CCTV ครับผมกลับกลายเป็นว่ามีออกเทนกับเจ้าตัวของแอชที่มองไม่เห็นเฮียอะไรเลยมึงเห็นกูไหมเนี่ยไม่ <laughs> เอาละครับเขาลงไปซัดกันแล้วครับผมคุณผู้ชม แล้วเนี่ยครับซัดกันแบบนัวๆแล้วล้มไปหนึ่งตรงนี้น่าจะกดยาแน่นอนกดยาแน่นอนแบบนี้มีแน่นอนแล้วล้มไปก่อนหนึ่งยังไงช่วยกันยิงช่วยกันยิงระดมยิงกันหน่อยเด็กๆ เอ้ยมันอยู่ข้างบนเอ้ยช่าเสียงไปไหนวะชิเกแม่ง ปาไฟดักไว้ What? What? เอ้ยไอ้นั่นมันเดินคอตรงนี้ดิ นี่ไงเคาะ กดเกาะเอ้ยโดนลุม เอ้ยช่วยด้วย What the fuck อดิโอ อย่าเป็นแบบนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม เขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่เฮ้ยนายช่วยเราหน่อยนายช่วยเราหน่อย เขาอยู่ไหนอ่ะไม่ได้มาจากไหนอ่ะ ตรงนี้พ้นเพื่อน ตรงนี้พ้นตรงนี้พ้น มาชุบเราตรงนี้พ้น มาชุบเร็วตรงนี้พ้น เร็วหน่อย เอา
Unleashing the singularity. Killed me a whole squad. Little easier than killing a black.
What the fuck คือแบบฮะ เดี๋ยวพลาย <laughs> เอ้ยผมอยากรู้ว่าถ้าบัตรฮาวมันสแกนมันจะรู้ป่าววะแชทแบบ มันจะรู้ไหมว่าแบบ
Down.
<coughs> ผมอยู่เนี่ย แบบมันจะสแกนแบบขึ้นฟ้าไหมอะ
Replicator being delivered.
Replicator incoming.
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เราอยู่กับโรบอทเฮ้ยหายไปไหนอะฮอยซันไปไหนอีกแล้วอะเฮ้ยสแกนไม่เจอเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไปไหนไปไหนแล้ววะ ไม่รู้เลยว่ะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ โอเค เฮ้ย ไอ้นั่นไปไหนอะ ไอ้อยู่ไหนวะ มันออกแล้วแน่เลยมันออกแล้วแน่เลย เอาดิใครสักคนอะมึงไปอะมึงไปอะกูยิงมึงอะอะมึงไปอะเอ้ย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  เชื่อไว้ใจว่ะ อันนี้คืออะไรอะ เอ้ย เอ้ยนายว่าไอ้นั่นมันไปไหนวะ เออไม่รู้เลยว่ะอะไรเนี่ย มาปุ๊บยิงเดี๋ยวจะยิง G7 สักนัดหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็หายไปเลย ฮะ โอ้ อาจจะไปเอาของตรงนั้นไหมอะหรือว่ายังไงอะแบ่งศูนย์กันหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะไปเก็บ airdrop นะเดี๋ยวฉันจะไปเก็บไอ้ cargo ball แล้วนะ เอ้ยแต่นายต้องระวังนะบางทีมันอาจจะมา stealth ก็ได้ ฉันกอดอกรอแล้วอะเอาเลย มันใช้ปืนเชี่ยอะไรวะ R3 โอเคเฮ้ยนี่มันเลยแบบเปลี่ยน scope แชทเห็นนะ
Time.
เลยแบบ24 24 24 24เฮ้ยฉันไปดีกว่าเสียเวลา
Ring's close. We've got 45. Plenty of time for a wee.
เฮ้ย พอซะตัวนั้นยังไม่ไป อ๋อมันได้ยินเสียงคนหนึ่ง
Half a minute left.
สองตัวแน่เลย มันสองตัวแน่เลยฉันขอไปไฮกาวก่อนนะ ฉันมั่นใจว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนแหละ แจ๊ดเรายิงไม่ตาย เฮ้ย แต่ไปหนึ่งแล้ว โอ้ that's pretty cool.
Flattened the whole squad.
นี่อีกแล้วไอ้ชี่นี่อีกแล้วไอ้ชี่นั่นอะ ตรงๆไม่อ้อมค้อม
55 seconds. Plenty of time for a cup of new tea.
What? เอาตาใครเนี่ย
Ring's not far, and we've got 30 seconds, dear.
ออกเทนคงจะบอกว่าเฮ้ยตรงนั้นยิงไม่ได้ ชุบใหม่มากแชท ชุบใหม่มากไอ้เชี่ยผม What? นั่นคือมันเหรอ What? Yo yo hold up I don't have gun. Come on. <laughs> Shoot up boy. Ah. Arcstar out. No, I miss. Bomb. <laughs> What the fuck? แชทเห็นคอเรทว่าตะกี้ไม่แบบอย่างนี้เลยเงี้ย แย่ ถ้าความยกมือไม่มีปืน <laughs>